ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ฉีดโซ่นะครับ โซ่มันชอบเป็นสนิมนะครับ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เวลาล้างแล้วจอดทิ้งไว้ตื่นเช้ามาสนิมเต็มเลยนะครับ มันชอบดีดนะครับตัวนี้ผมก็เคยใช้อยู่ ใช้แล้วมันชอบดีดแล้วมันเหนียวครับล้างออกยากครับแต่มีเทคนิคนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าทำยังไง ทำยังไงไม่ให้มันดีดนะครับ ไม่ยากนะครับ หลังจากที่เราล้างแล้วจอดไว้ก็ตื่นมาก็สนิมเต็มแล้วครับ สำคัญนะครับโซ่ถ้าเราไม่ดูแล เกิดขับไปแล้วขาดนี่อันตรายเลยนะครับ อันตรายด้วยไปไหนก็ไม่ได้ด้วยครับ ไปขาดบนดอยนี่ยุ่งเลย นะครับโอเคแล้วครับตอนนี้ จะมาทำให้ดูว่าเทคนิคที่ผมใช้ว่าทำยังไงไม่ให้มันดีด เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ครับต้องใช้ตัวนี้ <laughs> เช็ดไปเลยครับ <laughs> หยอดเสร็จแล้วเช็ด นี่คือวิธีที่ผมใช้นะครับ หยอดแล้วเช็ดมันจะเคลือบไว้อย่างนั้นครับ ถ้าไม่งั้นขับไปเหนียวเต็มล้อเต็มอะไรไปหมดเลยครับเวลาล้างอีกทีแล้วยากมากเลยครับ
我头完了了，
เข้ากว่าเหลวครับ
呃，我头你理解那个了，我มาเก็บโซ่แล้วไม่เก็บเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันมันนะ
ครับ
โซ่กัน รถไม้เนี่ยนะ
ครับ โอเคครับผม นี่นะครับเทคนิคนะครับ เทคนิคที่ทำให้มันไม่ดีดนะครับ หยอดฉีดน้ำมันไปแล้ว ต้องเช็ดอย่างนี้ครับ เวลาหมุนอย่าหมุนไปข้างหน้านะหมุนมาข้างหลังนะครับเวลาเช็ดไม่งั้นเดี๋ยวหนีบมือนะครับ หนีบมือแล้วเล็บแตกง่ายๆเลยนะครับ หมุนไปทางเดียวครับถ้าหมุนย้อนแบบนี้ไม่ได้ครับ เวลาเช็ดต้องเช็ดแถวนี้นะครับแถวนี้นี่ไม่ได้ครับเดี๋ยวหนีบมือครับ มันจะมีที่นี่ด้วยครับที่น้ำยามันโดนครับเห็นไหมครับ ไม่ได้เลยนะครับมันเหนียวมากเลยครับเวลามันแห้งแล้ว
โดนขี้
ธรรมดาเวลาเราฉีดไปมันก็โดนบ้างครับ ต้องเช็ดออกบ้าง โอเคครับผม นี่นะครับเวลาฉีดโซ่เสร็จแล้วก็ สนิมหายแล้วนะครับ ใช้งานได้ ต้องดูแลหน่อย นี่ครับตัวนี้นะครับ กระป๋องหนึ่งก็ไม่แพงมากนะครับน่าจะไม่เกินร้อยนะครับ จริงๆบางท่านอาจจะใช้ที่ดีกว่านี้นะครับแต่ว่านี่หาหาเท่าที่หาได้ก่อนนะครับ ใช้แก้ขัดไปก่อนก็ใช้ได้เหมือนกันครับ โอเคครับผม